เด็กๆ อย่างพวกเราสามารถช่วยลดการใช้พลังงานได้อย่างไร สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิชิตาวังวิเชียรค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรพร พรหมณีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนันธิดาพนารายค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนแกนนำห้องเรียนสีเขียว โรงเรียนอนุบาลสตูล พวกเรารู้กันหรือเปล่าว่าในแต่ละวันพวกเราใช้พลังงานเท่าไหร่ในการทำกิจกรรม
รู้สิ เราหาข้อมูลจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ประเทศไทยของเรามีอัตราการใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนที่ผ่านมา สรุปอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ พันล้านบาทเลยนะ
ฮะ มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย แล้วพวกเธอคิดว่าเด็กๆ อย่างพวกเราสามารถช่วยประเทศชาติลดการใช้พลังงานได้ไหม
ได้สิ
เราจะช่วยกันยังไงหรอ
ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ลดการใช้น้ำ และลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง
ที่เราทำแบบนี้ทั้งที่ทั้งในที่โรงเรียนและที่บ้าน
อ๋อ เหมือนที่พวกเราไปแนะนำน้องๆ เกี่ยวกับมาตรการการลดใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ปลั๊กไหนไม่ใช้ก็ถอด ยี่สิบหก องศาเป็นการเปิดแอร์ที่ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเบอร์ห้านำชีวาให้เราสุขี ช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส
มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราเลยเนอะ
แต่เรามีวิธีการลดการใช้พลังงานมาแนะนำให้ฟังนะ ที่บ้านของเรามีการทำเกษตร ซึ่งนำเครื่องตะบันน้ำมาใช้รดน้ำปาล์มและรดผลไม้ในสวน
เครื่องตะบันน้ำเป็นอย่างไรหรอ
เครื่องตะบันน้ำเป็นเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่สร้างมลภาวะ ราคาถูก สร้างและติดตั้งง่าย สามารถสูบน้ำจากที่ต่ำสู่ที่สูงได้ตั้ง สิบ เมตร ทำงานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับพื้นที่สูง มีน้ำไหล หลักการทำงานคือ เมื่อน้ำไหลตกจากที่สูงตามท่อ แล้วออกทางปลายท่อที่เราใส่เช็ควาล์วเอาไว้ เมื่อถูกน้ำอัดจำกัดพื้นที่ จากแรงอัดของอากาศนี้เอง จึงทำให้เราสามารถส่งน้ำจากที่ต่ำสู่ที่สูงได้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลย
การใช้เครื่องตะบันน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตจากเดิม หนึ่งจุดสอง ตันต่อไร่ต่อปี เพิ่มเป็น สามจุดห้า ตันต่อไร่ต่อปีเลยนะ
ว้าว เถ้าแก่สวนปาล์ม
เห็นไหมว่าเด็กๆอย่างพวกเราก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ลดพลังงาน ลดโลกร้อน และยังสามารถทำให้สิ่งแวดล้อมมีชีวิตที่ดีด้วยค่ะ รักโลก
รักพลังงาน
รักสิ่งแวดล้อม
มาช่วยกันลดการใช้พลังงาน
มาช่วยกันลดการใช้พลังงานกันนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ